ฮายสวัสดีทุกคนแม็ตตี้เองจ้า มื้อนี้เป็นวันพิเศษวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบสี่แม็ตตี้เปิดคลิปเป็นทางการแล้วนะจ้าเทนเท
เปิดช่องเป็นทางการ
น เอ้ยเปิดคลิป <laughs> เปิดซองก็ได้อะเปิดซองเป็นทางการ อายดิ <laughs>
จะสิถ่ายเกี่ยวกับหยังบัดนี้ต่อไปนี้
ฮะ หึ
จะสิถ่ายเกี่ยวกับหยัง
แม็ตตี้จะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ
ถ่าย vlog ให้มันผ่านก่อนเนาะ
ถ่ายถ่ายวอล์กบ่เขาเออถ่ายวอล์กบ่
ถ่าย vlog ชีวิตประจำวัน
อันนี้เป็นซองของแม็ตตี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม็ตตี้เนเด้อฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกคนแต่คือสิบ่มีดอก
มีอีกดอก
ให้อารันเซซอยแล้วให้อาริตาเซซอย
อืม
มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐ
หาหาเงินช่วยกัน
หาเงินซอยกัน หาเงินให้ผัวเฮ็ดสีรถ
เฮ้ย
ปะเอาไปเบิ่ง มื้อนี้กะแม็ตตี้มีรายการกินอีกแต่แม็ตตี้บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ แม็ตตี้เตรียมอุปกรณ์ซื่อๆแม็ตตี้สิกินตำ
อืม
ข้าวปุ้น
ตามอีกแล้ว
ตำตำเขาเอิ้นว่าขนมจีนเนาะ
อืม
ไปไปดูกันเถอะ โอ้ยอารันเบิ่งเด้อทักทายช่องเมียหน่อยดู
อ่ะกราบสบายดีทุกคนเนาะช่องเมียเฮาได้นี่เด้อทุกคนเด้อไม่ใช่ช่องเรานะ
ไกล ไกลโพด
อ่ะ เอ้าคิดว่าเล่นวายโอเค
เออ อืม
ไปไปเบิ่งขอสิถ่ายให้เจ้าช่องเจ้าจะเป็นเจ้าได้ที่
อืมอืม เอออ่ะคอย
ดูแล
หวานย่านขึ้น
แค่นั่นแหละ
เมื่อคืนนี้ฮะโอ้ยยังสวนกันแกอยู่ นี่แหงว้าวเลยสิเมื่อ เมื่อคืนนี้เขาก็มาแปะมาแปะนะทุกคน วันที่สามสิบเอ็ด ต่อแล้วเขาดาวข้ามปี
เจ้าเลยหักข้ามปี
ข้ามปี
อ้วกข้ามปี
อวกข้ามปี ที่มันก็บริกินเต้โดดๆเลยบริกินเบียร์แต่โดดๆเลยแต่ก็บริกินเบียร์แล้วกินซัมเมอร์บีกิน
มันก็เบียร์เหมือนเดิมจ้า
มาฮอดแล้ว
คลิปแรกแหกมาน
คลิปเละ นี่เมนูต่ำปุ้งเฮา คนเห็นไหมเนี่ย อันนี้คุณแม่แกงปลานะ เดี๋ยวคือต้มปลานี่เนาะ
เอา แกงปลากับต้มปลาต่าง
<laughs> ต่างได้ เด้อันนี้ฮันนิ่ม ฮันนิ่มต่างคือกิน อุปกรณ์ เราต้องเฮ็ดอันนี้ไว้ก่อน มาคือปรุงส่วนหัวมันเราก็สิทอดโตมันเราก็สิใส่ตาม
เอือบเลยทอดซีแข็ง
อ่ะ
ไหน
สวย
บายดีน้ำนิ่มแม่น้ำนิ่ม
อืม อยู่นี่แม่นันนิน
เจ้าชิมเมื่อแล้ว
เดี๋ยวชื่อ
เมื่อป้าแหละ
อืม อ่ะทุกคนเอาสิ ตัดภาพไปตอน กินแล้วเนาะ ตอนกำลังกิน
ตอนเห็ดเราแล้วถ่ายตอนเห็ดเราแล้ว
อ่ะแต่จังน้อยมาจากสิเอือบปรุงเลยนะ
อืม
นะถ่ายเห็ดไปเนี่ยจะไหนเขาแบบคือมันมีใครเห็นยังคือเขาคอมเมนต์นี่แต่น้ำนิ่มเห็น
โกกิ
น้ำนิ่มเป็นทุกอย่าง
อืม
โอ้คอมเมนต์เธอมาเพจที่เราทำคลิปอลิตาใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ถ่ายถ่ายแล้วก็จบ ต่อกันยังหัว
แป้งนัวอยู่ไหนผงนัวได้คนไทยเลย
ในคลิปอลิซา
จ้า
ผงชูรส
ในคลิปอลิซากับถือ
บอ
ผงนัว
พายอยู่ถือพายอยู่แต่เป็นนางชอยเป็ดอยู่คือกระบาดไม่ปุ้งขนาด
อืม
ผงชูรสจ้า
ผงนัวพอดี
ผู้บ่ปุ้งชอยบ่เป็นเด้อจ้ะ
อืม ถ้าไม่ได้ปรุงอย่างไรใส่น้ำตาลนิดนึงอุ้ยบนิดแล้วนี่
ทักอย่าง
บ่มีรสดีก็ย่ามันก็ใส่
เคยส่งมา อีแม่แม่นี่แม่เก็บสิเก็บ
อันนี้จอกมาเลย
เก็บมาให้อีหมีแตงได้เป็นหมากจ้ะ
อ่ะทุกคน
ลวกบนเลยบ่ลวกที่น้อง ลวกบนเลยบ่
เราจะมาทานข้าว
คิดเขาสิเป็นตาอยู่อ่ะ
เนี่ย
มาทานข้าวปีใหม่
อืม
สิกินบดสิบอกเขาลวกบน
<laughs> จะชิตัดเองบอกหรือจะอะไรเนี่ย
โอ้ยสิไปเป็นตัดถ้าเพิ่นแหละ
เออจะมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
เออ
ข่อยคือเก่าตัด
แมลงนี่จะต้องเอาลงรถคอยบอกอยู่วันที่หนึ่งแล้ว
แล้วก็ลงอีก
หามสีมือหามือคลิปข่อยบ่
อืม เจ้าบ่ต้องโด่งคือของเจ้า
แล้วเจ้าก็ตัดเองเลยเฮียนตัดดีกว่า
เออ
บ่แม่
คอยเทศแบบเลียวเลยได้บ่
<laughs> ไม่ได้ไปเรียวเลย
เอาแบบ
ลงเลย
แบบเบา
ไม่ต้องตัดลงเลยอะได้บ่
แบบแบบเบาอันฮะ
เออได้บ่เลย
บ่ว่าดอก
เอฟซีที่เบิ่งอยู่ว่าอะไร
เอาอันนี้บ่เอาลงบนบอลเนี่ยแบบ
อืม
หรือสิเอาอะไร
อืม อืม
อย่าฆ่าหมอนะมัน
ลวกวะ
อืมลวกแล้วก็ใส่ตาม
อืม
ใส่เรื่อยเลย
เฮ้ยปรุงบริงานบริสดปานใด
กุ้ง ดีสดจ้า
ล้างโซดาล้างเกลือ
บริสุทธิ์แม่ละลง
บ่ ลวกหน่อยนึง
ลวกให้มัน
เด้ซ้ำนี้แหละอันนี้เขาจะไปทอดหัวกุ้งเขาจะทอดกินกับตับ ของแก้มนะจ๊ะ คืนนี้เขาก็กินไปแหละกินอย่างวะเมื่อคืนนี้
โอ้พี่ชิดา
เฮ้ยมันออกไปแล้ว
หืมมันออกไปเลย
บ่ขายบ่ขายแต่เมื่อคืนนี้เนาะให้ป้าแม่เวลาเนาะ
<laughs> อย่าเอาขึ้นอยุแต่ว่าอันเอฟซีอันกินข้าวก็แซ่บ
ที่วางหายคลิปแรกกันคือในเดือนเด็กปลา
มันวิ่งไปใช่ล่ะ
แค่นี้แหละนอนแล้วน้องน้ำมีนอน นี่คุณแม่ย่ามาแล้วสุดสวยตลอดเลย
ทักทายช่องนั้นลูกไฟเจ้าแน่
ส่งเขาได้วันนี้ค่ะ
ของลุงไผ่ปะนี่
ไป
สบายดี เอฟ ซี
ช่องยังบอกอีเมลหู้แล้ว
ในช่องอ่ายัง
ส่งมาตีเองจ้า
แม็ตตี้ลูกไผ่เองจ้า
อารันหนุกตังให้เขา
ตั้งไปก่อนเอาไปก่อน
อืม
แมตตี้ก็
ตังไปเอาไปก่อน
แมตตี้เองจ้า
มาตีเองจ้า
จ้า
แมตตี้เองจ้าคือกัน
เออคือเขา
ให้มันแปลกๆไปเลยนะ
ทำไมยังมีชายาเด้ทายรูปยังใส่ไว้ตีแม่
แมตตี้เองจ้า
โอ้
แม่ยัง
<laughs> มันจะยาวโพด
แม่ดาวแดง
แม่อาตี้
เออ
ว่าแม่ดาวแดง
เมดาวแดงสื่อ
แม่ฮันนี่เกน
แม่ไฮนิเกน
สื่อลูกอะไร
เออ
บักดาวแดงวะ
เออ
กระสังกับบักไฮนิเกน
โอ้โหตายรถ
บักแดง เขาเบิร์นบักดาวแดงบักแดง
ฮัสเบิร์ก
เขาว่าเขาว่าให้ตั้งชื่อตามที่แบบพอมันหมักวะ
อืม บักฮันนี่เกน
ฮัสเบิร์กเลย
เวลาก็บุกินโย ไฮนิเกน
เพราะทำนี้นะคะขนาดไอ้ทอดผักไปก้อนกว่าแล้วเลยนี่
อ่า โอเค
ส้มตำแล้วแล้วจ้าทุกคน น่าอร่อยไหมสีมือนุ่มนิ่มนี่ไงคนตำ เขากำลัง ทอดกุ้ง กินเอ้ยทอดหัวมันค่ะนะ หัวกุ้ง นี่ อีกสักหน่อย ก็คือสีได้ ตัวกุ้งกรอบๆกาสิกรอบได้ละ น่าอร่อยมากเลย อ่ะทุกคนเราจะตัดภาพไปตอนเขากินไปละ ตอนนี้กำลังกาเกียม หากันแล้วยัง แกงปลาก็แล้วแล้วนะ คุณแม่เอาไปกินแล้ว กุ้งเขาก็ทอดเป็นที่เรียบร้อยแต่บ่ต้องงามหรอกเอาไปนี่แหละ <laughs> ไป
มีแต่ละพอนะ
อืม อร่อยก็พอ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวรับประทาน ตอนนี้จะโมงเลย
ห้าโมงครึ่ง
เขากินข้าวเปียกตั้งแต่เช้าๆแล้วเลยผู้ได้น้ำลุมเพิ่นพุ่นน่ะ
กินอยู่ซะ กินตำนะ
อืม
ตำกุ้ง
ตำปุ้นตำปุ้น ได้โต๊ะน้ำพอก็ได้บ่บ่มา สิบ่ขับบ่ อืม อืม ยำออกเบียร์ฮะ เอ้าคือเด็ดซะนะ
เด็ดไปเลยโต๊ะตั้งไปเลย
เออ
เออโต๊ะนี้ก็ได้โต๊ะน้ำไปแป้งก็ได้
ทางนี้กินข้าวก่อนเลย
ตั้ง ทางนี้จะดี
อืมทางนี้จนอิ่มเขาแล้วหากระต่ำมา
คือนะ ใครบ่นั่งตากแดดยันดำสินั่งเองเนาะ
บริยานดำมันเฮม
โอ้ยลมปันเนี่ย
อืมมันฮ้อนจ้า
นี่มันขาวอย่างมันดำเลยนี่พอดี
มีอย่างกินอีกเลย
แก่
แกะ
<laughs>
<laughs> มันเห็นอะไรได้นี่ มาไม่ไม่ มาได้ไหม อ่ะกู <laughs> ได้จะเนมบ่
สองคนอันนี้เด็กที่เราไปเห็นนางเคเว
สุคนไปเฮ็ดเว็บอื้อๆแล้วเพิ่นไปกินแกงหน่อไม้มาเลยเด้ <laughs> อ่ะทุกคนขออนุญาตกินเด้ออ่ะโซ่ก็ดูบัตรหนึ่ง
โชว์การกินเนาะ
อย่ามาพี่ลัน
ยังยัง
นี่คือประมาณทางนี้
ย่างไปเหรอ
โซ่ดู สันสัน
ผับก็มันผับได้
แซ่บอ่ะ
ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปปัง
นี่ได้มาเอาตังค์ตัวแดงนี่เลยเป็นอะไร
อืมเอ้า
อ่ะทุกคนขออนุญาตกินซะเนาะ
นี่
เป็นอันวุ้นๆเทียงเทียงกันอยู่
ไปอยู่บ้าน
จำให้แน่จ้ะ
แล้วเหรอเด้อ คลิปตัวนี้ก็ต่อใส่การเพราะว่าคลิปสั้น
อืมขมคนผู้ดัง
แล้วสิตามกันกับส่องอีเมกะยา คลิปบ่คลิปบ่ยาว
อืม
บ่คลิป
คลิปเพิ่นไทยแต่ว่านี่จนมาฮอนมื้อนี้
โอ้มันก็เป็น
คลิปถ่ายแต่ปีกายนี่
มันก็เป็นจอตั้งนะ
อ้าวของไปฮะ
ตัวเองแซ่บบ่ก็กินแซ่บก็กิน
แช่
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
แซ่บก็กินแซ่บก็กิน
บ่แม่บอกบ่แซ่บ
บ่ได้กิน
เออ
จะบ่ทันได้กินซ้ำ <laughs> ยกย่องเด้
อืม
แต่ดูหมิ่น
มื้อหน้าให้ตำกินเอง
น้องหยอกสุดท้ายว่าดูหมิ่นเฉยอยู่
เอาเจ้าของช่องใหม่
อ่ะเจ้าของซ่องเลยกะ
ป้าสบายดีทุกคนผักซองของแมตตี้นี่เด้อเอา
อ่ะเขากินได้แล้วบ่เนี่ย
เอา
ไปยัง
ได้แล้วจะเป็นหยัง
แต่ว่ายังคาถ่ายอยู่
อ้า อย่าให้เขาก่อนดิ
เออ
เจ้าของซ่องใหม่เปิดคลิป
อุ้ย ฝากซองหน่อยเด้อ แม็ตตี้เองจ้า ภาษาไทยนะจ๊ะ
อย่าช่องเดียว
อ่ายามสังเหีย
ฝากกล่องส่วนตัว
คือว่าฝากลูกด้วยนะเด้ ใน ติ๊กต็อก ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
จะในขี้ฝุ่นโอบแล้วอย่างเงี้ย
สดเอาซะ อู้ลมพัดผมมานี่
ลงฝัดผมเนาะ
อ่ะอ่ะแซ่บๆ
ไอพ่นมาเพชรโพด แต่ว่าพอดีแล้ว ตาเฮาได้เฮาว่าหมกเพชรเบิดก่อนซื้อภาษาใส่อีก
กรอบรส ฮะ กุ้งนี่ประกอบกับต้องกรอบ
เอา ยำกรอบ
กรอบเลยนะ
ประกอบกับต้องกรอบยังว่าอยู่หันโมเห็น
ผู้บริกินเบียร์
เออนะ
อย่าไปเชื่อเขาด้วยเขาลงเราว่าเขาแซบแซบแซบ
ฮะ
อย่าไปเชื่อเขา
เออเอาไง
ความเป็นจริงมันบ่ได้แซบวะ
ๆมันอร่อยอร่อย
ได้อยู่
เออ
อูมามิ คุณแม่นะ บริการนี้ <laughs> ยาน้องแคนต่ำไปแล้ว อันก่อนไม่ใช่ทำ
เด้อยู่หลุมนะ จะเป็นน้ำก้อนคือแม่เห็นใจให้แล้ว
นี่ นี่คือมาตั้งสิ
อืม
คือมาตั้งสิ
โต๊ะกับมักไง
พอละมั้งเห็นว่าเจ้าของซองไม่กะ
อืม
มากินโต๊ะน้อยๆอันนี้
จึงอยู่มันก็เก่งๆแล้วเนาะ
โต๊ะอันเป็นวาชงวาก็มีในเฮือน
อ่า
อืม
ชื่อเท่าไรหมื่นบาท
ยังมานั่งกิน
มันบ่คักได้
บ่คัก
พงเสร็จ
มักความทุกข์
อืม
ท้าทายได้ลำบากในจักน้อย
สิว่าง
เอามันอยู่เดินหญ้าได้นี่ได้ฟิล
อืมตาย
ยากก็ยากเทียมอีกได้ยากอะ
<laughs> เอาบรรยากาศซื่อๆ
พอแล้วเจ้าก็ได้
อ่าทุกคน
อันนี้
มาเด้อมากินกัน
ว่ามึงก็ อย่าน้องเกณฑ์มันจะ
จาง
อิ่มแล้ว
จะลองกินไหม
อิ่มแล้วกัน เมียนเบิดคักอะลีหัวกุ้งกับเบิด
บ่ได้ใช่น่ะกาบยังมากลาย
นี่เอามาให้แมวนี่ นี่จ้ะเล่นนี่
คันว่า
ข้างหลังนี่แหละ
เอ็นจำได้ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งยิบเยอะเขาก็ยิบได้
อ้าว เรียกผม
หัวแควมันเกี่ยวกับกระดูกหักกระดูกแตก
ในอะไรก็ยา คนอิ่มก็ต้องมีแมวกินน้ำ
ไปผู้เดียวบ่ผัวบ่เป็นนาง
เอากาบหัวกุ้งไปให้แมว อิ่มแล้วทุกคนแล้วเราพวกเราก็จะแยกย้ายแม่น้ำนินกับซีเมือ
การกินการเพลินการหลิ่นการฉลอง
พลาน
ไผก็อยู่ในเกณฑ์ขอบพอประมาณ
เฮาก็อยู่โรงเรียนคือเก่า
ไผก็กินอยู่ไผก็หลิ่นอยู่ไผก็เที่ยว
กลับไปทำหน้าที่ของใครของมัน
เฮาเด้อจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ เฮากะ ขอจบเพียงสำนี้นะทุกคนบุ้สิว่าอย่างก็สำนี้แหละ
เกินความประมาณแล้ว ถึงขนาดนี้
เดิมๆอืม
สิบนาที
คันเฮามีสติสมมติว่ามันก็
ลงเลยบ่ตัด
ล่มคือกันแต่ก็ล่ม
สำหรับคลิปนี้ขออวยพรไว้ใส่ให้ เอฟ ซี ทุกคน สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงหาเงินร่ำรวยเด้อจ้านะจ้าปังๆทุกคนเด้อบ๊ายบาย